เฮ้ย อากาศมันร้อน ร้อนจริงๆ ไอศกรีมก็กินไม่ได้ ขอน้ำแข็งเพิ่มค่ะหม่ามี้ น้ำแข็งใส่กล่องไอศกรีมก็ยังดีค่ะ มันรู้สึกว่าเย็นดีค่ะหม่ามี้ เอ้ย อากาศมันร้อน งาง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  น้ำแข็งหมดค่ะหม่ามี้ น้ำแข็งหมดค่ะ ขอน้ำแข็งเพิ่มค่ะหม่ามี้ นิดนึง อาหารมื้อนี้ เนื้ออกไก่ กับถั่วลันเตา เพื่อสุขภาพค่ะ เพื่อสุขภาพค่ะ หม่ามี้เขาทำให้เพื่อสุขภาพค่ะ เนื้ออกไก่ไม่มีมันไม่มีหนังค่ะ ไม่ปรุงรสนะคะ สุขภาพล้วนๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะหม่ามี้